สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเรานั้นมาอยู่ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีวันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมไหนๆวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้เราตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Minecraft Trial กันนะครับผมซึ่ง Minecraft ตัวนี้จะเป็น Minecraft ตัวทดลองใช้นะครับมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ Minecraft ตัวแท้นะเออซึ่งผมหาเวลาว่างทำคลิปนี้ไม่ไม่ได้เลยคือหาเวลาว่างไม่ได้เลยดีนะคือวันปีใหม่วันปีใหม่ผมหยุดผมก็มีมีวันหยุดประมาณสามสามสี่วันเนาะสามสี่วันก็เลยเออมาลองเล่นเกม Minecraft กันดีกว่าไหนๆก็วัน Minecraft แล้ว ไหนๆก็วันปีใหม่ผมก็มาเล่นเกม Minecraft กันดีกว่านะ โอเคนะฮะซึ่ง Minecraft ตัวนี้ก็ เป็นเออเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ สี่สี่สิบอะไรไม่รู้ผมมองไม่เห็นนะเออแล้วก็แล้วก็ผมได้ไปดาวน์โหลดในนี้มานะครับนี่แล้วก็ผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วผมจะอ่านให้ฟังนะซึ่ง Minecraft Trial เป็นมาขึ้นภาพก่อนเลยติ้งโอเคมา ซึ่ง Minecraft Trial เป็นเกม ปลายเปิดที่คุณตัดสินใจว่าจะประชน อยากประจนภัยแบบไหนสำรวจโลกที่ไม่มีวันสิ้นสุด และสร้างสร้างทุกสิ่งตั้งแต่บ้านเรียบง่ายที่ที่สุดไปจนถึงปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการทดลองใช้ฟรีแบบจำกัดเวลาซึ่งมันมันมันจำกัดเวลานะครับจำกัดเวลาคุณจะได้สัมผัสกับ Minecraft ในโหมดเอาชีวิตรอด ที่ซึ่งคุณสร้างอาวุธและ ชุดเกราะเพื่อป้องกันฝูงชนที่อันตรายสร้างความ สร้างสำสร้างสำรวจและเอาชีวิตรอดอืมแล้วก็มีมีอันข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็หากต้องการอยากเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ Minecraft เต็มรูปแบบรวมถึงโหมดสร้างสรรค์ผู้เล่นหลายคนและอื่นๆอีกมากมายให้ซื้อเกมได้ทุกเมื่อในระหว่างหรือ หลังช่วงทดลองใช้ซึ่งเขาเขาแนะนำว่าให้เราอ่ะซื้อเกม Minecraft นะครับซึ่งเราจะได้แบบ เออไปเล่นโหมดไหนก็ได้หรือว่าเล่นแบบเต็มรูปแบบเลยซึ่งผมยังโหลดไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีเงินครับ <laughs> ไม่มีเงินคือยังไม่ถึงเวลาโหลดนะผมอยากเล่นมากเลยนะแต่ว่า ต้องรอก่อนช่วงนี้ผมยังไม่มีเงินจ่ายนะยังไม่มีเงินจ่ายจ่ายแต่เน็ต <laughs> โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับซึ่งมันมีบอกว่ามันมีเวลาจำกัดนะครับผมมีเวลาจำกัดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเข้าเกมเลยดีกว่านะครับ โอเค ซึ่งที่ทุกคนเห็นเมนูแรกว่าพี่ทำไมพี่เล่นเยอะจังเลยก็ใช่ครับผมมันมีเวลาจำกัดนะครับผมเห็นไหมผมเล่นเยอะมากเลยเพราะมันมีเวลาจำกัด หากหากผมเล่นปั๊บผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งถิ่นฐานอยู่หรือว่าหาที่ก่อสร้างหรือไปประชนภัยกันอะไรอย่างนี้เนาะผมก็จะหาที่อยู่หรือเขาทำเลยดีกว่าโอเคไหมเราเข้าเกมเลยดีกว่าครับ โอเค นี่ครับ นี่เป็นหน้าแรกของมันนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ ผมก็ไม่เคยนะ ผมก็ไม่เคยแบบ ไม่เคยเล่นเกม Minecraft อันไหนที่มันมีเวอร์ชันยี่สิบ นะ มา งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เออ ผมลืมบอกไปเราไม่สามารถเล่นเกมแบบโกงได้นะครับผม เราไม่สามารถโกงได้ เราก็เอาชีวิตรอดอย่างเดียว ถ้าเราอยากเอาโกงก็ไปต้องไปโหลดใน ต้องไปโหลดของจริงนะครับ มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับ อ๋อ ในที่สุดเราก็มาแล้วสักที ไหนดูสถานที่หน่อยสิ วู้ นี่เป็นไบโอมไม้ไผ่นะที่เรากำลังอยู่กันเนี่ย ผมจำได้เป็นไบโอมไม้ไผ่ ผมพูดชื่อไปก่อนเพราะผมไม่รู้ว่าชื่อไบโอมอะไรตัวจริงของมัน ตอนซึ่งวันนี้อาจจะเป็นวันปีใหม่หน่อยนะครับ ซึ่งเสียงเพลงนั้นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอออยู่ห่างๆหน่อย <laughs> เพราะว่านอกบ้านผมเขาเปิดเพลงกันนี่เห็นไหม มันมีกฎให้เราบอกครับ คุณ การเอาชีวิตรอดคุณต้องเอาชีวิตรอด มีเวลาจำกัด เก้าสิบ นาทีนะครับผม เก้าสิบ นาทีก็แปลว่า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบครับผม อ่า มา งั้นเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ โอ้ นี่มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเล่นเกม Minecraft ตัวอื่นมันไม่มีแบบนี้นะ โอ้โห นี่สุดเอ้ย มา เราทำการตัดไม้กันเยอะๆเลยดีกว่านะครับ นะ ตัดเลย ตุ๊บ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 ถ้าหากผมมี ถ้าหากผมมีเงินแล้วผมก็ทำการซื้อไม ซื้อ Minecraft ตัวแท้เลย อู้ บรรยากาศดีเลย เฮ้ย แป๊บนึงนะ เวอร์ชั่น เวอร์ชั่นนี้เหมือนน่าจะมีพวก เออ เรือไม้ไผ่เนาะ เออ มา เรามาลองดีกว่านะครับ จึ๊บจึ๊บ ทำการครับ โต๊ะครับ แล้วก็อันนี้ โอเค โต๊ะกุเจาะเรียบร้อย เสร็จชั้นละ ขุดหินไปเยอะเพื่อที่เราจะได้ทำเตาถ่าน เตาถ่านแล้วก็ขวาน ขวานหิน แล้วก็ พวกอุปกรณ์หินทั้งนั้นเลยนะ หลังจากที่เราหยิบของอะไรเสร็จปั๊บผมจะไปดูถ้ำหน่อยแล้วกันนะ เพราะแถวนี้ไม่มีถ้ำหรือเปล่า ก็เอา ดาบกับขวานโอเคเอาแค่นี้ก่อน มาทำการเรียงก่อนเรียงก่อนเรียงก่อน แล้วผมเฮ้ยแถวบนผมเป็นแตงโมนะผมเดินมา แตงโม แตงโมอยู่ไหน อืม เออนี่ไงแตงโมลูกโตๆน่าจับ <laughs> เราเล่นเล่นเล่น โอเคโอเคมา นกแก้ว นกแก้วอยากเลี้ยงแต่ผมว่าเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าผมต้องอยู่ในโหมดผจญภัยนะครับ ต้องใช้ ต้องใช้คุ้มครับ เวลามีจำกัดมันต้องใช้ให้คุ้ม ปาบไปทีหนึ่ง ซึ่งในโหมดนี้เรา เราก็จะถ้าหากเราเล่นบ่อยๆครับ มันก็จะให้เราอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ อยู่ในเวอร์ชันนี้ตลอด เอ้ย จะอยู่ในแมปนี้ตลอดนะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปอยู่ในไบโอมอื่นได้ หรือเป็นไบโอมน้ำแข็งไบโอมอะไร เราต้องไปหาเองนะครับ ซึ่งแบบนี้มันมีไบโอม ไบโอมซากุระ ผมก็อยากไปดูนะ แต่ว่า ผมก็เคยมาลองเล่นหลายครั้งแล้ว ผมมันไม่เจอเลยนะ คือมันไม่เจอเลย มา ขอฆ่าสัตว์ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคืนนี้เราต้องการอาหารมาก ต้องการอาหารต้องการอาหารเรียบร้อยเจ้าหมูเอ้ยเจ้าเจ้าวัวเจ้าวัว โอ้นี่ไงตรงนี้มีถ้ำโอเคมาเดี๋ยวผมขอลงถ้ำสักแป๊บนึงดีกว่าต้องการเหล็ก เหล็กประมาณเหล็กเหล็กสามอันเออเราต้องการเหล็กสามอันมาแกะไปไกลเลยไปหมูเหรอหมูเหรอทำการโดดครับโดดโดดโดดเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเกือบแล้วเกือบเมื่อกี้มันกระตุก นี่ไงครับเราเจอเหล็กแล้วมา เหล็กสามอันเพื่อเราจะได้คราฟถังน้ำครับอืม เดี๋ยวผมขอไปดูลงถ้ำสักแป๊บนึงหาถ่านก่อนถ่านแถวนี้มีนะ แถวนี้แถวนี้แถวนี้โอเคนี่ไงถ่านแถวนี้โอเค What the hell ทำไมมีมันมีถ่านแค่นี้อ่ะเออไม่เป็นไรเราเอามาสักแปดอันก็ได้อะ เพราะเราลงข้ามแป๊บแป๊บหนึ่งเราต้องการถ่านเพิ่มนะต้องการถ่านมาก ข้างล่างนี่แป๊บหนึ่งข้างล่างนี่มีถ่านเอ้ยมี creeper อยู่ อืม เอ้ยตรงนั้นเป็น เอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะตอนที่เราจะลงไปนะครับขอเราไป ตั้งเฮ้ยเฮ้ยเสียง ลูกซอมบี้ไม่ไม่ไม่ไอตัวหัวที่ฝุ่นออกไปออกไปไปออกไปอืมเนี่ยมันตายอ้า creeper ถอยไปยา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 โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคมา ผมขอวางตั้งถิ่นฐานก่อน เอาเหล็กไป เฮ้ยเราต้องเอาไม้เอาไม้ไปโอเคเอาย่างก่อนย่างสักอันหนึ่ง มันแถวนี้ไม่มีถ่านนะอ่ะ จะได้กี่อันหูมีเยอะเลย อย่างนี้เราก็ได้ถังน้ำแล้วก็โล่ป้องกันแล้วแล้วก็ดาบด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีเยอะเลยมีเยอะเลย โอ้โหโชคดีถือว่าเป็นผมไม่โชคดีมากเลยถ้าเจอถ่านเยอะเนี่ยไอ้เจอเหล็กเจอเหล็กก็เยอะเนี่ยเพราะว่าเวลาเพราะว่า map เนี้ย map นี้เราจะหาเหล็กยากมากเป็นเวอร์ชันยี่สิบอะ เหล็กหายากมาก โอเคได้ถ่านหนึ่งอันแล้วครับ เหมือนมีถ่านนะผมขอหาดูก่อนนะครับผม หาดูก่อนนะจ๊ะเอ้ยนี่ไงถ่านเจอแล้ว พูดมาก็เจอเลย ได้กี่อันนะ หนึ่งอันเอง โอ้ my god มาเราหาแถวนั้นก่อนนะครับเราไปดูแถวนั้นก่อนเดี๋ยวเราประจนว้ายคลิปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟเกตฟเกต skeleton skeleton ลบลบลบเอาจุกจับจุกจุกเฮ้ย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 เดี๋ยวโอ้โหมันติดที่การบังคับนี่แหละ โอเคตรงนี้แหละ โอเคเหมือน โอเคเหมือนมันไม่รู้นะ โอเคเราได้สามอันแล้วสามอันเราต้องไป craft ที่ขุดเจาะ ตัวตัวขุดเจาะแล้วก็ เออโล่เอาโล่ด้วยโล่ด้วย โอเคนี่เอานี่มา ขุดเจาะแล้วก็ เอาอะไรนะลืมละ โอเคเหมือนว่าไม้เราไม่พอนะ ไม่เป็นไรไม้เราไม่พอไม่เป็นไร นี่ก่อนเดี๋ยวผมขอไปดูตรงนู้นสักแป๊บนึงนะขอไปเดินดูก่อน แมงมุมหมอต้องการแมงมุมมากเพื่อไปคราฟเจ้าตัวเบ็ดตกอุ้ย อุ้ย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 ใครมายิงกันอ่ะ เกตเกต โอเคได้หนึ่งอันตอนนี้แหละโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน ตอนนี้เราต้องรีบหนีกันแล้วครับ โอเคเรามีของครบแล้วปะ เดี๋ยวผมขอไปประชนภัยกันดีกว่า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันใกล้มืดแล้วเราต้องหาแกะ แกะอีกสองตัว เพราะว่าเราต้องทำเตียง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 แกะจ๋าแกะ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  เฮ้ยไม่มีแกะเราไปเอาไม้ไผ่ก่อนเพื่อทำเรือเพราะว่าผมอยากรู้ไงว่าเออไม้ไผ่มันทำเรือได้ จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว หรือว่าเราต้องหาที่ตั้งแคมป์ดี เฮ้ยแตงโม เอาแตงโมเอาแตงโมแตงโมเร็ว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 แตงโมเต็มเลย อาหารทั้งนั้นของดีๆทั้งนั้นเลย จุ๊บอืม ของดีทั้งนั้นเลย เร็ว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  ทุบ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  เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราตาย เอาชีวิตรอดก่อน อู้แตงโม แตงโมอีกแล้ว โอ้ใหม่ใหม่ใหม่จะมองไม่เห็นอยู่แล้ว โอเคเราเฮ้ยปักไฟไม่มีงั้นทำการรีบคราฟเลยครับด่วนครับ เดี๋ยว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 เฟียงฟอมบี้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 อุ้ย อุ้ย อุ้ย อย่า โอเคโอเคตรงนี้ต้องรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย อ๋อนี่ไงเราเราไม่ต้องทำพวก พวกก็ได้โอเคเรียบร้อยได้แล้ว โดดน้ำด่วนเลยครับ จุ๊บ โอเค ได้เรือแล้วเราไปหาที่ที่ปลอดภัยดีกว่า เพราะว่ากลางคืนเราเอาชีวิตรอดไม่ได้ เฮ้ยไปอยู่ตรงไม้ไผ่ดีกว่าโอเคนั่นไงเป็นฝูงไม้ไผ่ปะ มาเอาโต๊ะครับ หนึ่ง แล้วก็ทำที่แคมป์ไฟ เราต้องการแคมป์ไฟมาก แคมป์ไฟแคมป์ไฟแป๊บหนึ่งนะ มันใช้ไม้สี่อันแล้วก็ เอออันนี้ไม่พอ อ๋อนี่ไงได้ละ ได้แล้วครับอืมมา เราตั้งถิ่นฐานตรงนี้ส่วนเราต้องทำพวก ไม่เอาได้ไหมอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย เราต้องทำทอสด้วยทอสทำทอสด้วย โอ้ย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  เสียงแมงมุมนี่ใกล้มาก ทำทอสรอบๆครับเพื่อไม่ให้พวก monster โอ้ย แมงมุมแมงมุมโอ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะโอ้ย ไม่ได้ละเราต้องการอาหารมาก กินเลย อย่างน้อยเราก็ไปล่าสัตว์มาเยอะก็กินแค่นั้นแหละ โอเค ฝนเตาเผาก็ครับ ไม่ใช่ครับสิ เอาย่างเหมือนเดิม โอ้ มีแตงโมด้วย แตงโมลูกโตๆ เรือไม้ไผ่เป็นยังไง มา อ๋อ นี่ไงให้เราเอาเก้าอันมาทำเป็นไม้ไผ่รวม แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วย นี้ด้วย นี่เราได้เป็นไม้ไผ่มา เป็นไม้เลยเห็นไหม ไหนดูฟิ นี่ไงเราได้เรือไม้ไผ่โอเค นี่ครับ เราได้เรือแล้วไหนดูฟิ อืม สวยครับสวย อย่างนี้ดีเลยเนาะ เอ้ย อาหารได้ย่างแล้ว โอเค เราได้กินอย่างอิ่มหนำสำราญละ เรามีไม้ มีไม้เยอะไหม เอ้ย นี่ไง เราทำธนูได้แล้ว เหลือแค่ต้องการลูกธนูเท่านั้น โอเคครับ ถังน้ำด้วย ถังน้ำเสร็จเราก็ไปไอ้ครับดาบด้วยเนาะ โอ้ย นั้นมีเหลืออยู่ โอเค ทำดาบเรียบร้อย วู้ จะไปยังไง หามหน่อย โอ้ย อย่างงี้ อ๋อ นี่ไง ลืมไป ตรงนี้มี โอ้ย เฮ้ย skeleton นี่เป็นอะไรที่แบบว่าอันตรายมาก โอ้โห แล้ว แล้วคือนั่งกันสองตัว แล้วอย่างนี้คือผมทำยังไง มันยิงหันหลังได้ครับ เฟดชั้นละ เรียบร้อย ซอมบี้ด้วย ปรับ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันตีโล่ มันตีโล่ อืม เดี๋ยวเหอะ มันตีโล่ นี่ฝุดเช้าแล้วครับ มา เราได้เวลาออกเดินทางกันดีกว่า เมื่อกี้ creeper ระเบิดนี่ผมเกือบตายเลยเนี่ย มาครับ เราได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว ผมว่าเราจะไม่อยู่ที่นี่นะ ยำยำยำ ออกเดินทางกันเลย เราจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย creeper creeper ไปด้วย ไปด้วย ไปไม่ได้ อ้าว เฮ้ย ติด อู้ย ดีนะไม่ขึ้นเรือ <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะเอาเรือเป็นวางกล่องแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรขึ้นบก ขึ้นมาปั๊บมาตีเราตายพอดี yes เจอแกะสองตัวละ มา ขอฉันฆ่าแกหน่อย เรียบร้อย ถ้าเรากระโดดฟันนี่ถือว่าได้นะ กระโดดฟันปาบ นี่แน่ กระโดดฟันเลย เราออกเดินทางกันเลยดีกว่า เราจะหาที่อยู่ใหม่กันนะ เอ้ย ถ้าไม่น่าอยู่ แต่ว่าไม่ไปดีกว่า เพราะมันเป็นไบโอมนี่ผมไม่น่าอยู่ ก็อยู่แถวนั้นก็ดีนะ มันมันมีแบบต้นไม้เยอะดีอ่ะ เออ เออ เราอยู่แถวนั้นดีกว่า เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นที่กำเนิดของผมไง พอผมเกิดปั๊บ เออ มันเริ่มอยู่ด้วยกันน่ะ เกิดอ่ะ นี่ เราจะอยู่ตรงนี้กันนะครับ มา เราอยู่ตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ เป็นถ้ำของเราแล้วครับผม พอเราได้ถ้ำปั๊บ ผมก็ไปหาต้นไม้ก่อนนะ ไปหาไม้เพื่อมาทำประตู อ๋อ นี่ไง ต้นไม้แบบนี้แหละ ผมอยากได้มาก ต้นไม้เนี้ย เนี่ย นี่แหละ ต้นไม้นี่แหละ ผมอยากได้มากเลย ผมชอบสีสันมันแล้วก็ประตูด้วย ปลูกพวก ผมเป็นคนแบบว่าเล่นเกม Minecraft เป็นพวกสายฟาร์มไง ผมเป็นสายฟาร์ม ฟาร์มก็พวกฟาร์มนู่นฟาร์มเนี่ย ฟาร์มนาอะไรอย่างเงี้ยไง เออ ผมเป็นพวกฟาร์มเห็นไหม ทำการปลูกอะไรก่อนดีกว่าครับ คนฟังเสียงประตูนะ นี่ไงมันไม่เสียงกระดึกกระดึกเลยไหมเสียงประตู เพราะมันเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ปั๊บเสียงประตูมันเลยเปลี่ยนไป แล้วก็ผมก็ทำการสร้างปุ่มด้วย นี่ ปุ่มครับปุ่ม ผมสร้างปุ่มผมเดินมาปั๊บอย่างนี้นี่พอเดินปั๊บ ปิดเองเลยนี่เรียบร้อย มันเป็นถ้ำนี่ นี่เราตั้งบ้านในถ้ำอ่ะเนี่ย เออไม่เป็นไรเราก็ ขุดไปงั้นแหละเออ นี่เป็นบ้านถ้ำยิ่งดีเลยช่วงผมไม่ทำบ้านเรียบร้อยแล้วเอ้ยปิดทางกั้นได้ด้วยปิดได้ไปด้วยเดี๋ยวกลัวมีแต่โผล่มา ตอนนี้เราทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมพอเราเดินมาตรงนี้ปั๊บนี่ตรงนี้ได้เป็นห้องโถงเราเลย เดี๋ยวผมก็วางพวก ถ่านก่อน โอเค วางเตาก่อนนะครับผมเราวางเตาเอาเตามาเยอะเลยเผื่อเยอะเผื่อเยอะ อ่า อืมเห็นไหม นี่ก็เยอะละ ต่อไปก็เป็น ส่วนจุดจุดอีกสองจุดก็ผมก็จะวางพวก เตาเตาปิ้งปิ้งอาหารเออเป็นพวกโฟนเตาปิ้งอาหารนะงั้นเรามานอนกันเลยดีกว่าครับ เพื่อจะได้จุด checkpoint ที่เราเกิดนะครับผมเราเกิดตรงนี้ สามารถ craft หินเจ้าหินนี้ได้นี่เห็นไหมหินนี่เป็นหินที่สวยมากเลยนะ ผมก็ทำการ craft ไปเยอะเลย แล้วก็เอามาอีกประมาณสักยี่สิบอันยี่สิบอันนะครับคุณแม่เอาทำอะไรนี่ เอามากั้นทางนี้ นี่กั้นทางนี้เลย แต่งบงตกแต่งบ้านไงก็เลย เออทำดีกว่านี่ทำเลยทำเลย อันจากนั้นก็ทำการจึ๊บจึ๊บนี่ โฟนวางของนะครับอันนี้เป็นโฟนวางของนะ โอเคงั้นเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมค่อยมาเดี๋ยวไหนๆก็เราสามารถเซฟเวลาได้ตอนนี้มีเวลาห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาทำใหม่นะครับ โอเคนะทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับงั้น ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ